ได้ทั้งพ่อทั้งแม่มาเต็มๆ น้องไตตั้นทายาทนาตาชา แม่เลี้ยงลูกเอง โตเป็นหนุ่มทั้งสูงทั้งหล่อ เป็นคุณแม่สายสตรองที่ตั้งใจเลี้ยงลูกชายได้ดีที่สุด สำหรับแอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิถี อดีตนางแบบชื่อดัง แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ความสวยก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ซึ่งตอนนี้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน น้องไตตั้น เริ่มโตเป็นหนุ่มฉายแววความหล่อให้เห็นแล้วล่าสุดแม่แอนนาก็ได้เผยภาพที่น้องไตตั้นลงแข่งว่ายน้ำ ซึ่งคุณแม่ตามเชียร์ถึงขอบสระ กำลังใจดีขนาดนี้ ลูกชายก็สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาเป็นของขวัญให้คุณแม่อีกด้วย นอกจากนี้ที่ผ่านมาแม่แอนนามักจะโพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักของสองแม่ลูกให้แฟนๆที่ติดตามได้เห็นกันบ่อยๆ ซึ่งคนต่างก็เข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมในความหล่อของน้องไตตั้นและความสวยแบบเป็นอมตะของแม่แอนนากันเป็นจำนวนมาก